รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the million roads that I passed, and in so many people I have known, I heard so many words telling what is love, but I don't know among them what is real.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับนินาสุธิตาปัญญายงกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้ว่าความรักนั้นยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และจะมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกของเราอย่างมากมายค่ะ รายการของเรานะคะ ผลิตโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย และสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาสนวิหารประจำสังฆมณฑลนครสวรรค์กันค่ะ
อาสนวิหารหลังนี้ถ้าจะนับตั้งแต่หลังแรกนะ เริ่ม เกิดชุมชนความเชื่อนะของ ชาวนครสวรรค์แห่งนี้ อาสนวิหารหลังนี้ถือว่าเป็นวัดหลังที่4นะครับ คือหลังแรกเนี่ยเป็นวัดไม้ นะซึ่งอยู่ สร้างอยู่ที่บริเวณของ แม่น้ำเจ้าพระยาเราเรียกว่าต้นน้ำเจ้าพระยา สมัยก่อนคนเรียกว่า ปากน้ำโผล่ ซึ่ง เมื่อการเวลาผ่านไป ก็ค่อยๆนะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นปากน้ำโพ นะครับอันเนื่องมาจากว่าเป็นที่รวมของแม่น้ำสี่สายปิงวังยมน่านนะครับเป็นต้นน้ำเจ้าพระยานั่นเองนั้นวัดหลังแรกเนี่ยอยู่ที่นั่น นะคุณพ่อในอดีตได้ซื้อ ที่บริเวณนั้นนะครับ จากนั้นนะ ในสภาพของ แม่น้ำก็ถูกน้ำเนี่ยเวลาที่น้ำเยอะน้ำไหลหลากเนี่ยก็จะกัดเซาะ นะ ตลิ่งนะดังนั้นวัดก็เลย ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลานะครับจึงมีการย้ายวัด นะ ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งของตลิ่งนะจึงเป็นวัดที่สองนะตรงนั้นบริเวณนั้นชาวนครสวรรค์เรียกว่าเกาะยวน ซึ่งมีชาวยวนอพยพมาอยู่นะครับจึงเรียกว่าเกาะยวนนะครับ จากนั้นแล้วเมื่อ ตลิ่งก็พังอีกเช่นเดิม นะหลังจากที่ย้ายเป็นหลังที่สองแล้วนะครับจึงย้ายมาเป็นหลังที่สาม นะอยู่บริเวณกลางหมู่บ้านของชุมชนนี้เองนะครับเป็นหลังที่สามนะครับจากนั้นแล้วเมื่อ พระคุณเจ้าลังเย นะได้เป็นพระสังฆราชองค์แรกของสังฆมณฑล จึงดำเนินการสร้างวัดหลังนี้ซึ่งเป็นอาสนวิหารหลังนี้เองนะครับเป็นหลังที่สี่ จุดที่อยากจะแนะนำก็คือในเรื่องแรกนะถ้าหากว่าเราย้อนดูเกือบ50ปี ในอดีตเกือบ50ปี รูปทรงของอาสนวิหารหลังนี้ถือว่า ทันสมัย เมื่อ นึกย้อนไปเมื่อเกือบ50ปีที่แล้ว ถือว่าทันสมัยมากในสมัยนั้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งในสมัยนั้นด้วยรูปแบบรูปทรงของอาสนวิหารเองนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของ หลักวิธีการสร้างซึ่งก็น่าทึ่งอีกเหมือนกันนะครับอย่างที่ สถาปนิกได้เคยมาดูมาเช็คดูมาตรวจสอบดูอาสนวิหารด้วยเหมือนกันว่า เป็นไปได้อย่างไรที่อาสนวิหารของเราเนี่ย ตั้งอยู่บนเสาหลัก นะ เสาใหญ่เสาเดียวซึ่งอยู่หลังพระแท่น นะในขณะเดียวกันก็หลังคาก็เทินอยู่บนเสา นะครับ เสาเดียวเนี่ยที่รับน้ำหนักหลังคาทั้งหมดอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สถาปนิกเองก็น่าทึ่งอยู่เหมือนกันในสมัยนั้นด้วยนะครับ ด้านหลังในตัวอาสนวิหารเองเนี่ย ตัวพระแท่นนะครับได้มีการปรับปรุง นะจากเดิมในอดีตนะครับได้มีการปรับปรุงในสมัย ที่ฉลอง 25 ปีของสังฆมณฑลได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยใช้หินแกรนิตเข้ามา เสริมให้ ดูสง่าขึ้นนะครับในอดีตนั้น ที่ตู้ศีลเองกับกางเขนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตำนานของวัดแห่งนี้เหมือนกันนะครับในอดีตเนี่ย ชาวบ้านเล่าว่านะ เกิดไฟไหม้ อาสนวิหารหลังนี้นะครับ ไหม้ในส่วนที่ ด้านหลังพระแท่นน่ะ ไหม้หมดเลย คงเหลือแต่ตู้ศีลและกางเขน ไม่ถูกไฟไหม้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของชาวบ้านอันนี้ก็เป็นตำนานอันหนึ่งนะครับ นอกนั้น ที่อาสนวิหารนี้เราก็มี เราเรียกว่าอาสนะนะซึ่งเป็น ที่นั่งของพระสังฆราชนะครับอันนี้ก็ อาสนะอันนี้ก็ มีตำนานเหมือนกันเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเราใช้อาสนะนี้ ในพิธี บวชพระสังฆราชถึง2องค์มาแล้วนะครับนั่นก็คือพระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์และต่อมาก็เป็นพระคุณเจ้าพิบูลนะครับ นั้นอาสนะวิหารก็จึงมีอาสนะของพระสังฆราชประจำอยู่ด้วยนะครับ เกี่ยวกับรูปของนักบุญอันนาเนี่ย ผมเองผมไม่ทราบว่า มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับดังนั้น รูปเดิมที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยนะครับเป็นรูปที่เก่าแก่ของวัดนะครับ ที่ผ่านมาผมเองผมก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรก็เห็นว่าเป็นรูปที่เก่าที่คลาสสิกดีอยู่แล้วนะครับเป็นรูปที่คู่มากับ ตัววัดเลยนะครับเท่าที่ผมทราบ งานทั่วๆไปของอาสนวิหารเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของชุมชนเมืองเพราะฉะนั้นก็ งานก็คงเป็นระบบทั่วๆไปเหมือนวัดในเมืองทั่วๆไป งานที่อาสนวิหารทำอยู่ทั่วๆไปนะครับก็เป็นเนื่องจากของเราไม่มีโรงเรียนเราก็จะเน้นงานอภิบาลเป็นหลักนะครับเรามีศูนย์อบรม ที่ชื่อว่าโบนุสปาสตอร์ นะเป็นเราใช้ตึกเก่าซึ่งอดีต ชื่อว่าตึกยอแซฟ ปัจจุบันเราปรับปรุงนะเป็นศูนย์อบรมเพื่อใช้เป็นศูนย์อบรมของสังฆมณฑล อันนี้ก็เป็นการบริการและการอบรมสัมมนาทั่วไป แต่เป็นต้นเราเน้นเรื่องงานอภิบาลเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองที่เราเพิ่งจะทำก็คือ เรามีศูนย์คำสอนที่อยู่ด้านบริเวณหน้าวัดนะครับอันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีทีเดียวเพราะว่าศูนย์คำสอนนั้นติดกับถนนใหญ่ คนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างน้อยก็ได้เห็น ได้พบหรือได้เข้าไปดู อุปกรณ์คำสอนต่างๆเราก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เรื่องศาสนาไปด้วยนะครับ เวลาที่มีงานฉลองใหญ่ๆวัดของเราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟจากโรงเรียนลาซาน แล้วก็จากโรงเรียนมารีวิทยานะครับ เป็นกำลังหลักสำคัญในเวลาที่มีงานฉลองใหญ่ๆสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ เนื่องจากอาสนวิหารก็เป็นวัดศูนย์กลางของสังฆมณฑล นครสวรรค์นะครับหลังจากที่มาที่นี่แล้วนะครับมาสวดภาวนาขอพรพระโดยผ่านทางนักบุญอันนาแล้วนะสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อให้เข้าบรรยากาศของปีศักดิ์สิทธิ์ก็คือ น่าจะไปที่อารามคาแมนนะครับเพราะที่นั่นจะเป็นสถานที่แห่งการภาวนานะครับเราจะได้ไปพบกับอารามชีลับ พบปะพูดคุยแล้วก็ขอคำภาวนาเป็นพิเศษที่นั่นก็มีน่าจะเป็นสิ่งนี้ที่เข้ากับบรรยากาศของปีศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างดี โอกาสปีศักดิ์สิทธิ์นะก็อยากจะฝากให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับเราเข้าสู่บรรยากาศของปีศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหมายถึงว่าเราทุกคนก็ต้อง รื้อฟื้นนะ ชีวิตคริสตชนของเรา อันนี้เป็นถือว่า เป็นเป้าหมายที่สำคัญในปีศักดิ์สิทธิ์เราทุกคนน่าจะได้เอาจริงเอาจังกับชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเราจะได้ใกล้ชิดสนิทกับพระเป็นเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น ก็คิดว่าปีศักดิ์สิทธิ์คงจะมีความหมายสำหรับชีวิตคริสตชนของเราอย่างดี
บัตรเดบิต Be First Smart ครั้งแรกที่มีชิปอัจฉริยะ ปกป้องเงินคุณ ไม่ให้ใครมาสวมรอย Be First Smart จากธนาคารกรุงเทพ
Can you tell me, what can you offer this office?
My name is Gonika.
My name is Rinda. I graduated from St. Teresa International College with a degree of Business Administration. During my college year, St. Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you.
เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาส วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา
ไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะดิ ให้ช่วยไหม เรื่องจัดการยกให้มืออาชีพเขาเถอะครับ บริษัทโทมัส เอ เอาท์โซซิ่ง เซอร์วิสเซส จำกัด
และมาถึงช่วงที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะกับมินิซีรีส์ครอบครัวพลังรักของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะนำเสนอตอนที่ชื่อว่ารักสวยรักดีค่ะ จริง ๆ แล้วเรื่องของความสวยเนี่ยทุก ๆ คนก็คงอยากจะสวยนะคะ แต่ว่าสวยอย่างไรให้ถูกวิธี สวยอย่างไรให้ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
นี่มิ้น ฉันถามจริงๆเถอะ ทำไมพักนี้ถึงดูสวยขึ้นนะ ผิวพรรณก็ดูดี หุ่นก็เป๊ะเวอร์
อ้าว เกิดเป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยสิแซนดี้
แสดงว่าต้องมีเคล็ดลับหรือสูตรอะไรใช่ไหม บอกฉันบ้างสิ
ก็ได้ แต่เธออย่าบอกใครนะ
โอเคจ้ะเพื่อน สวยจัง
อ้าวแซนดี้มาเข้าห้องน้ำเหมือนกันเหรอ
จ้ะอันนา นี่มิ้นท์นะ เพื่อนเราอยู่ห้อง6
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เหมือนเคยเห็นอยู่หลายรอบอะแต่ไม่เคยทักกันสักที
อืม
ยินดีได้รู้จักจ้ะ นี่เหรอ เน็ตไอดอล ตัวจริงก็ งั้นๆล่ะ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราสวยหรือเด่นดังอะไรขนาดนั้นหรอกก็แค่ชาวเน็ตเขาตั้งให้อ่ะ
เหรอจ๊ะ คำพูดคำจาดูดีเนาะ
ฉันว่าเราเปลี่ยนเรื่องพูดกันเถอะ เอออันนา เมื่อกี้ฉันเพิ่งคุยกับมิ้นท์เรื่องเคล็ดลับความฟรุ้งฟริ้งน่ะ เธอสนใจเปล่า
จริงเหรอ น่าสนใจเหมือนกันนะ
ถ้าสนใจฉันก็ไม่ห่วงหรอกนะ
อืแล้วต้องทำยังไงอะ
ก็ มันก็เป็นแค่ ยาลดความอ้วนอะ ที่มันสามารถทำให้ผิวพรรณฉันดูดีขึ้น
แต่สำหรับเรานะ ถ้าทำแล้วอะดูดีแบบมิ้นท์อะเราวอนมากเลยอะ
ถ้าเธอสนใจนะ ยังไงก็ไลน์มาละกัน ว่าซื้อที่ไหนสถานที่ที่ไหน และฉันจะบอก
โอเค
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ว่าไงอันนา สนใจหรือเปล่า
ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะแพงหรือเปล่าอ่ะ
คงไม่แพงหรอกมั้ง จะได้ไปซื้อด้วยกันนะ จ้ะนะ
เออวันนี้พ่อว่าเราไปหาอะไรทานนอกบ้านกันดีกว่าไหม
ดีครับ ผมอยากกินไก่ KFD
โหนั่นมันของอ้วนๆทั้งนั้นเลยนี่
เอ้าก็ผมชอบนี่ แล้วมันก็อร่อยด้วย
แม่คะ หนูมีเรื่องจะถามแม่อะแม่ว่าหนูดูอ้วนไปไหมอะ
แม่ก็ว่าดูปกติดีนะ ไม่เห็นจะอ้วนเลยลูก
แต่หนูว่าหนูดูอ้วนยังไงก็ไม่รู้อะแล้วอีกอย่างเสื้อผ้าก็เล็กๆลงด้วยค่ะ
คิดมากไปเปล่าคะลูก
พ่อครับ พ่อว่าผมดูอ้วนไปไหมครับ
อ้วนลูก
จบ
เออแม่คะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาแม่ค่ะ
มีอะไรล่ะลูก
ก็พอดีเพื่อนที่โรงเรียนอะเขาแนะนำยาลดความอ้วนมา แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ หนูอยากลองซื้อมากินดูอะแม่ว่าไงคะ
มันจะดีหรือลูก ยาอาจเป็นอันตรายได้นะ แม่ว่าเราหาวิธีอื่นดีไหมคะ เป็นต้นว่าออกกำลังกายหรือทานอาหารที่มีประโยชน์
ผมเห็นด้วยครับ
แกคนแรกเลยที่ต้องทำ
อานนท์อยู่เฉยๆดีกว่านะ เข้าตัว
อ้าว น้องเจมี่
อ้าว พี่เมตตานี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่สามีและลูกๆพี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีหรือเปล่าจ้า
สบายดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้เปิดฟิตเนสให้คำปรึกษาเรื่องรูปร่างค่ะ
โอ้โห พอดีเลย ลูกสาวพี่กำลังจะปรึกษาเรื่องรูปร่างอยู่
สนใจเหรอคะ
ค่ะสนใจค่ะ
ถ้าสนใจแวะไปที่ฟิตเนสพี่ได้เลย พี่แนะนำได้ ทดลองไปเล่นดูก่อนฟรีจ้ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณเจมี่นี่เก่งนะครับ มีความรู้รอบตัว แถมยังสวยอีกต่างหาก
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะมันเป็นงานก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษ
แม่ คุณนี่สวยและยังถ่อมตัวอีกนะครับ
แล้ววันนี้ว่างมากเลยเหรอคะ เลยมาแต่เช้าเลย
ผมอ่ะก็แค่อยากมาเจอหน้าคุณเจมี่ อุ้ยอยากมาฟิตเนสให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่เจมี่
ค่ะ อ้าว น้องอันนากับน้องอานนท์มาแล้วเหรอคะ
ค่ะ อ้าว พี่ตีก็มาออกกำลังกายเหมือนกันเหรอคะ
อุ้ยจ้ะน้องอันนา
งั้นแสดงว่าพี่ตีกับพี่เจมี่กำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอันนาไม่กวนดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะคุยเรื่องทั่วไปนั่นแหละ
งั้นอันนาขอปรึกษาเรื่องการออกกำลังกายด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนดีกว่าครับ ไปอานนท์เดี๋ยวพี่จะ train ให้เอง
ได้ครับพี่
ไป
พอดีอนนาอยากจะถามอะค่ะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการกินยาลดความอ้วนมันดีกว่ากันนะคะ
ก็ต้องเป็นการออกกำลังกายสิคะ มันทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย ส่วนเรื่องยามันต้องขึ้นอยู่กับการควบคุมของแพทย์ ไม่ใช่ว่าจะกินอะไรก็ได้ เกิดเป็นยาที่ไม่ถูกต้องอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะ
อือย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อยามากินโดยที่ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของแพทย์อย่างนี้ก็อันตรายใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้ะน้องอันนา การออกกำลังกายเป็นการรักษาสุขภาพและเป็นการดูแลร่างกายที่ดีที่สุด เขาถึงเรียกว่าการสร้างภูมิของร่างกายให้แข็งแรงไง
อืมอันนาเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
แต่งั้นอย่าเสียเวลากันเลย เราไปสร้างภูมิให้กับร่างกายกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมมินิซีรีส์ครอบครัวพลังรักของเราในตอนรักสวยรักดียังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาชมกันต่อค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องของการทำตัวเองให้สวยขึ้นโดยสวยแบบธรรมชาติหรือว่าสวยทางลัดที่มันไม่ค่อยถูกวิธีนักสุดท้ายแล้วเรื่องราวจะจบอย่างไรอย่าลืมติดตามกันนะคะมาในช่วงนี้ค่ะเรามาชมเรื่องราวของจิตารมณ์ของคณะกับภารกิจในสังคมไทยกันต่อนะคะมาดูซิว่าวันนี้ผู้ใหญ่ท่านไหนจะมาพบกับเราค่ะ
ค่ะคณะก็จิตอารมณ์ของคณะเราคือรักรับใช้และให้อภัยคติพจน์ของคณะคือความรักของพระคริสต์เจ้าผลักดันเราและภารกิจหลักที่เราทำก็คืองานรับใช้ศาสนจักรท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเราก็จะมองดูเครื่องหมายแห่งกาลเวลาที่พระเจ้าต้องการให้เราช่วยงานด้านไหนบ้างงานแรกที่เราทำก็เป็นทั้งงานวัดงานโรงเรียนนะคะส่วนสมัยช่วงหลังมีงานของวิถีชุมชนวัดด้วยการสนับสนุนพระคุณเจ้าประพลเราก็เริ่มงานของการช่วยวิถีชุมชนวัด BEC SCC ที่ภาคใต้นะคะก็เป็นงานที่โดดเด่นของเราช่วงหนึ่งแล้วจากนั้นก็มามองหลังปีฉลอง 75 ปีคณะเมื่อปี 2012 เราก็มีงานที่เราเห็นว่าจำเป็นต้องเริ่มงานก็คือกับเยาวชนเราก็สร้างเยาวชนแกนนำนะคะเป็นผลผลิตของการฉลอง 75 ปีปัจจุบันงานเยาวชนแกนนำของเราก็จะมีทุกโรงเรียนจะสร้างผู้นำนะคะปัจจุบันนี้เราก็จะทำงานร่วมกับซาเลเซียนะคะสร้างผู้นำเยาวชนก็คิดว่าเป็นอะไรที่เรามองว่าการอบรมผู้หญิงสตรีรวมทั้งงานสังคมเราจะเป็นงานหลักที่เราจะช่วยเหลือเด็กๆเยาวชนให้รู้คุณค่ามีอนาคตที่ดีในสังคมไทยแล้วก็สามารถจะเป็นผู้นำต่อไปในอนาคตของไทยด้วยนี่คือเป้าหมายหลักที่เราอยากช่วยสังคมไทยเรานะคะทั้งงานด้านโรงเรียนงานสังคมเราไปควบคู่กันทั้งสองด้านค่ะก็คิดว่านี่เป็นสรุปย่อๆของคณะนะคะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Power of Love แล้วนะคะแต่ก่อนจากกันอย่าลืมค่ะเรายังมีคำถามมาให้ร่วมสนุกกันนะคะเราไปฟังคำถามกันเลยค่ะ อาสนวิหารประจำสังฆมณฑลนครสวรรค์มีชื่อเต็มว่าอย่างไร ส่งคำตอบมาได้ที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ชั้น 8 อาคารสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย 122/11 ซอยนนทรี 14 ถนนนนทรี ยานนาวา กรุงเทพมหานคร 10120 วงเล็บมุมซองด้วยนะคะว่ารายการ Power of Love หรือส่งมาที่อีเมล poweroflove@thaicatholicmedia.com ของรางวัลมากมายรอท่านผู้ชมอยู่นะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN 24 สำหรับวันนี้นินาสุธิตาปัญญายงลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณ สวัสดีค่ะ
สู่ปีปิติสุข ทุกผู้ได้เห็น ที่มีที่เป็น พระเจ้าได้ทรงจัดวาง ทุกสังฆมณฑลคริสตชนมิเคยร้าง แสงทองส่องทางสว่างสวัยใจปรีดา เราจึงพร้อมใจขอบคุณพระเจ้ากันในวันนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักรไทย สรรเสริญพระคุณพระการุณที่ทรงมอบให้ทุกๆปีที่ผ่านไปพระทรงชัยทรงดูแล พื้นฟ้างดงาม พื้นน้ำสวยใส ชุ่มชื่นพื้นใจ พื้นแผ่นดินไทยเช่นกัน กว่า 400 ปี ข่าวดีที่พระเสกสรร พรพระอเนกอนันต์พลันพระศาสนาจักรไทยร่มเย็น สู่ปีปิติสุข ทุกผู้ได้เห็น ที่มีที่เป็น พระเจ้าได้ทรงจัดวาง ทุกสังฆมณฑลคริสตชนมิเคยร้าง แสงทองส่องทางสว่างสวัยใจปรีดา เราจึงพร้อมใจขอบคุณพระเจ้ากันในวันนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์พระศาสนาจักรไทย สรรเสริญพระคุณพระการุณที่ทรงมอบให้ทุกๆปีที่ผ่านไปพระทรงชัยทรงดูแล พลังแห่งความศรัทธาจากบรรดาพ้องบรรพชน